สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้าสวัสดีทาง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าด้วยเนาะจ้ามาพบกับแนวทางหวยฮานอยจ้าสูตรเม็ดเดียวเมื่อนี้วันที่สิบเดือนห้าจ้าวันศุกร์ก็มาพบกับแนวทางของแอดจอยคือเก่าแล้วก็ตามเคยจ้าสำหรับเมื่อนี้วันศุกร์ก็ มีลาวพัฒนาให้ด้วยจ้า สำหรับผลฮานอยเม็ดเดียวของวันที่เก้า สำหรับวันที่เก้าน้อยเม็ดเดียวเด่นไปที่แปด วิ่งลูดจ้า สำหรับผลเฉพาะกิจแปดศูนย์หนึ่งล่างสองหกเฉพาะกิจผ่านไปจะเด่นแปดวิ่งลูดแปดมาลักลอยจะแปดศูนย์ หลักร้อยหลักสิบ สำหรับรอบพิเศษ แปดแปดหกอ่ะแปดแปดหกนี่มาครบสามตัวบนเลยเนาะรอบพิเศษเนาะจ้า เด่นแปดวิ่งรูดแปดมาอยู่หลักร้อยอีกเนาะแปดหกมาตรงตรง รอบพิเศษบนจะเด่นแปดวิ่งรูดแปดมา ล่างสามสามผ่านไป สำหรับรอบปกติรอบปกตินี่ก็ถือว่าผ่านไปเนาะผลคือสามสองห้าล่างสี่เก้า สำหรับรอบ วี ไอ พี ก็ถือว่าผ่านไปเนาะจะผลคือ แปดสองสองล่างหกสี่สำหรับเด่นแปดวิ่งรูดแปดของเฮามื้อนี้มาลักลอยหลายหลายน้อยเลยเนาะจ้ะน้อยเฉพาะกิจก็ลักลอยน้อย วี ไอ พี ก็มาลักลอยเนาะจ้ะ อ่าสำหรับฮานอยเม็ดเดียวแนวทางของเฮามารอบพิเศษจะบนตรงๆแต่ว่าเน้นพิษตัวจะเน้นแปดศูนย์ แปดสอง แปดสาม แปดเจ็ดมาแปดหก สำหรับมื้อนี้ฝากตามต่อละกันจ้าสำหรับสูตรเม็ดเดียวก่อนสิไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยนอกจากคนละไลค์คนละแชร์คนละหนึ่งติดตามจ้าสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ที่เขามารับชมใหม่ๆก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้รอเพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางต่อๆไปนอกจากแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้าฮานอยเจอกันทุกวันจ้าแนวทางลาวพัฒนาเจอกันทุกวันจันทร์พุธศุกร์แนวทาง รัฐบาลไทยก็มีให้เส้นเดียวกันจ้ะแล้วก็แนวทางเพิ่มอีกมาหนึ่งแนวทางคือตอนนี้แอดจอยก็ลงแนวทางหุ้นดาวโจนส์รอบปกติให้ด้วยจ้า อ่ะสำหรับเม็ดเดียววันนี้เด่นไปที่สามวิ่งลูดจ้าเด่นอยู่ตัวเดียวจับให้แปดคู่จ้าจับคู่มีสามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง สำหรับเม็ดเดียววันนี้ขอเน้นไปที่ สามห้า สามหก สามสอง สามแปด เม็ดเดียวนี่ก็คือซีน้อยจ้าเฉพาะกิจถึง วี ไอ พี เลย หรือว่ามักอยู่ในรอบได้ก็จดไว้แคปไว้ฝากนำไปเปรียบเทียบพิจารณาอีกที่หนึ่งละค่ะเนาะจ้าเผื่อมีตัวมักตัวชอบจังคอยตามเนาะเป็นเพียงแค่แนวทางเนาะจ้าถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเนาะจ้าเอ็นจอยก็คำนวณให้ไปตามสูตรและก็อยากนำมาแบ่งปันเนาะจ้าถ้ามักถ้าชอบก็จังคอยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้เนาะจ้ามื้อนี้ก็ขอให้มาเฮงๆปังๆละกันจ้าขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางกับแอดจอยสุขดีมีไส้กันทุกคนทุกท่านจ้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้าจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า